สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างยนต์สไตล์บ้านๆนะครับผม ในคลิปนี้ก็มาเบิ่ง vios กันนะครับ vios คันนี้ก็มาครับอาการ สตาร์ทยากสตาร์ทติดยากนะครับ ตอนจังหวะ สตาร์ทเที่ยแรกเนี่ยมันสตาร์ทติดยาก ผมก็สันนิษฐานเรื่อง ระบบน้ำมันนะครับผม ระบบน้ำมันอาจจะมีปัญหา เดี๋ยวลองมาเช็คเบิ่งว่าน้ำมันเนี่ย แรงดันของน้ำมันเนี่ยประมาณไหนนะครับ แต่ว่าก็คือว่ามีเครื่องมืออะไรเราเขาก็เช็คโดยสายตานี่แหละแล้วก็ ไปเบิ่งติ๊กกันนะครับ ว่าจังหวะที่เราเปิด on เที่ยแรกเนี่ย มันจะพุ่งบอนะครับ มันจะมี แรงดันค้างในสายบอนะครับ ผม ในสายเนี่ยสายน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดแรงดันบ่ค้างก็แสดงว่าเป็นเพราะปั๊มติ๊กนะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่า ปั๊มติ๊กเนี่ยมัน เฮ็ดให้น้ำมันนี่มันหย่อนลงถัง เฮ็ดให้ สตาร์ทจังหวะแรกเนี่ยลากเงานะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำมันกันก่อน ผมก็ลองถอดสายน้ำมันนะ คือน้ำมันนี่บ่ค้างสายเลยนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นกับ ปั๊มติ๊กแหละ คือว่าน้ำมันมันบ่กัก ก็เลยเฮ็ดให้ น้ำมันเนี่ย หย่อนลงถังจังหวะสตาร์ทเที่ยแรกเนี่ย มันก็เลย เฮ็ดให้สตาร์ทลากเงานะครับผมกว่าน้ำมันจะเข้ามาระบบมาเข้าในระบบ กว่าจะ น้ำมัน เทียสีแลนขึ้นมาเต็มสายแล้วเข้าในระบบก็เลยลากเงานิดนึงเหมือนน้ำมันบดน้ำมันเบิดนะครับ จังหวะสตาร์ทเที่ยแรกก็เป็นอย่างนั้นตลอด แต่มาถอดเบิ่งปั๊มติ๊กกันนะครับ ว่าประมาณไหน มาก็ได้ทำการซื้อ ตัวไม้มานะครับปั๊มติ๊ก vios นะครับผม นี่เลยนะครับผม อันนี้ก็ซื้อมาในราคาไปถึง 2,000 นะ ตัวไม้เลยนะครับผม ปั๊มติ๊ก vios นะครับ ก็โดยจากสาเหตุเนาะ ส่วนปั๊มติ๊กนี่มันไม่ได้เสียนะเนี่ย ปั๊มติ๊กบ่เสียคือว่ารถเนี่ยเวลาสตาร์ทแล้วก็แล่นปกติ แล่นปกติแต่ว่าจังหวะที่เราสตาร์ทเที่ยแรกเนี่ย มัน ติดยากนะครับ มันติดยากก็เลยทำการเปลี่ยนทั้งอันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็บ่ถึง 2,000 เนาะ ของเทียบนะครับ ในราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ จำเป็นแล้วครับผมต้องเปลี่ยนออกนะครับ ปั๊มติ๊กบ่เสียโดยที่มันเสียคือการกักน้ำมันเขาบ่อยู่นะครับ น้ำมันย้อนลงถังเบิด ก็เลยเฮ็ดให้ น้ำมันเนี่ย มันบ่ค้างสายกับเหมือนสตาร์ทยาวเหมือนแบบว่าน้ำมันเบิดอะนะ เหมือนเบิดน้ำมัน น้ำมันเบิดถังประมาณนั้น ก็เลยจำเป็นต้องลากยาวนิดนึงนะผมจังหวะสตาร์ทเทื่อแรกเนาะ ประมาณนี้นะครับ 1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 มาเดี๋ยวจัดการใส่กันเลยนะครับผม อาการถึงว่าเป็นแบบใดนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้จัดการเปลี่ยนของใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองสตาร์ทเบิ่งนะว่ามันจะลากยาวบ่นะครับผม ประกอบเรียบร้อยนะครับ ใส่บงใส่บอเรียบร้อยนะครับ ลองเหมือนกัน โอ้ติดเร็วนะครับผม ชึ่งชึ่งเลยนะครับ ชึ่งชึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ จบแล้วผม เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่สตาร์ทง่าย ชึ่งชึ่งทีเดียวติดชึ่งนะครับ สาเหตุเกิดมาจากปั๊มติ๊กนะครับกักแรงดันบ่อยู่แล้วผมน้ำมันย้อนลงถัง เปลี่ยนปั๊มติ๊ก ทั้งยวง 1,000 กว่าบาทไปถึง 2,000 จบ กับ Vios นะครับ ปี 10 ปี 13 12 13 นะครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ ถืกใจในกดยกโป้ครับ กดติดตามครับ สั่นกระดิ่งนำครับ เพื่อจะได้เห็นคลิป ใหม่แจ้งเตือนขึ้นมานะครับผม ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ